ครับวันนี้ขอนำเสนอและเข้าสู่รายการ able to do
เนี่ยเลี้ยวขวาตรงที่อ๋อแต่มันจะเป็นเนินชันขึ้นไปนะพี่
หมึกแม่กลองครับ
อืม เสียงดังไหม
ฮะ
เสียงดังไหม
ดังเปรี้ยง
เปรี้ยง
ไม่ปกติจะย่างกับถ่านไงแต่วันนี้มีฟืน ก็เลย
อืม
ย่างลำบากก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นกระทะ นี้หมึกผัดกระเทียมอร่อยมาก
อืม
นึกว่าชาคิด
โอ้เอาพูดใหม่ อะโวคาโด Yes ถูกต้อง
นี่คืออะโวคาโด พันธุ์บัคคาเนีย
พันเลยนะคะ
บัคคาเนีย
บัคคาเนีย
นี่ไงมีอยู่ลูกหนึ่ง
ถ้า
เออ
ถ้าถ้าถ้าลูกที่เป็นผิวขรุขระมันคางคกจะเป็นแฮช
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่แฮชมันจะเหนียวมัน
แฮชจะอร่อยกว่า
นี่ เสาวรส ถ้ามันสุกแล้วลูกมันจะออกแดงๆมันจะร่วงหล่นข้างล่าง ครับผมทำร่วงหล่นดิ นี่เป็นอย่างนี้ <laughs> ร่วงหล่นมาอย่างนี้แล้วก็เก็บครับเก็บครับเก็บ อืมกินได้ อันนี้กินได้อันนี้
ก็กินได้
ก็กินได้แต่มัน
มันจะอมเปรี้ยวกว่า
จะอมเปรี้ยวเปรี้ยว เรื่องสีแดงๆอร่อยกว่า
จะหวานออกหวาน
นี่ครับปอกกินกันสดๆวิดีโอในไร่
วิดีโอวิดีโอ
เสาวรส นี่แหวกแหวก แหวกแหวก กลิ่นนี่ สุดยอด หอมฉุย ว้าว
น่ากินมาก
น่ากิน นี่ครับหวานแน่นอน นี่ครับ เด็ดลงมาเลย นี่ โชว์โชว์ อืมเย้
มันแบบ ดูดิ หย่อนเลยอ่ะ เอาไหมอ่ะ
เอาสิ ไม่น่าจะถาม มีต้นเดียว
มันสุกแล้วใช่ไหม
ใช่เนี้ยสุกแล้วเนี่ยเหลืองๆเนี้ย
เอาหมดไหม
เอาดิเอามาเลย ไม่เก็บมันก็ร่วงเน่า เนี่ยเนี่ยก็เน่าเห็นไหม โชว์โชว์โชว์ นี่คือทริปชิวๆของพวกเรานะครับ เดินไปน้ำตก น้ำตกชื่ออะไรนะ
ตกไม่ต้องครับ
ห้วยตอง อ๋อ น้ำตกห้วยตอง
หมื่นเก้าแล้ว เดินหมื่นเก้าแล้วพี่
เฮ้ย เดินมาสักพัก เริ่มได้ยินเสียงหายใจ โอ้โห อันนี้ยังไงวะเนี่ย
ไม่ถ่ายต่อละ เดินเลยเลย
ก็จะมีทาง แฉะๆลื่นๆตลอด
เสียงน้ำ โอ้ย
ต้นอะไรครับอ๋อฟักทอง
ฟักทองฟักญี่ปุ่น
โอ้
ฟักญี่ปุ่น
สวยงาม
ฟักญี่ปุ่น ราคาดีกว่านะครับ
ครับโลสิบเก้าบาทบางทีก็ยี่สิบกว่า
แล้วฟักทองบ้านเรา
ไม่ค่อยดีหรอกขายไม่ได้หรอกนอกจากเด็ดกินเอง ทองนี่เขาส่งให้โครงการหลวง
ต้นโตแล้ว เห็นเป็นลูกไหม พวกบลูเบอร์รี่เนี่ยเป็นลูกแล้ว
ป่าช้างครับเนี่ยข้างบนเนี่ย
ป่าช้าง
ครับ
มีมีช้าง
ป่าช้าป่าช้า
อ๋อ
ตรงไหนป่าช้า
เนี่ยครับป่าหิ้วป่าช้างเนี่ยครับ
ป่าหิ้วคือป่าช้า ป่าช้า
ครับผม
ป่าหิ้ว
ป่าช้าใช่ไหม
เรียกป่าหิ้ว
ใช่ครับ สุขสารนะครับแม่นแล้วครับ
สุขสันต์สุขสันต์
ทางนี้เรียกป่าช้าหรือเรียกสุสาน
ไหนก็ได้ครับเมืองก็ได้ใครก็ได้แล้วแต่ครับ
เออ
ป่าหิ้วป่าหิ้ว
ป่าหิ้ว
โอ้แม่งเลยกลางคืน
น่ากลัวเนาะ หน้าเนี่ยเขาไม่เขาไม่พัฒนา คนตายเยอะเหมือนนะบ้านผม
เจอแล้ว
อ้าวกลับไหม
เส้นทางเราต้องเดินผ่านป่าช้านะ
อย่ามาเขาบอก
กลับไหมกลับไหม
แหม
ก็คือต้องเดินเร็ว
อันนี้คือเดินเล่น
มิ้นเดินตามก็ช้าๆอยู่
น่ากลัวไม่ต้องมาแล้วเป็นไง
โดยน้ำแดงเนี่ยบุบอย
ไม่ไม่ต้องมาครับ แล้วนี่คือทำอะไร
ๆเส้นทางน้ำตก
ตรงไหนป่าช้า
ห้วยตอง
นี่ค่ะมือ
อ๋อที่เรากำลังจะไป
ไม่ไม่ย้อยอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นสวนที่น้ำเขา
โอ้นะครับมันได้
อะไรนะ เหมือนทางลงไม่ใช่แบบนี้ ชมลง ชมลุง ชมลุงชมลง เดินลงมาตรงนั้น นี่ไงน้ำตกที่จะเข้านี่ครับ
เรากำลังจะใกล้แหล่งน้ำแล้วนะครับ
อุ้ย
เรากำลังจะใกล้แหล่งน้ำได้ยินเสียงน้ำนะครับ
เป็นน้ำอะไรครับ
รู้สึกว่าจะเป็นน้ำเลยกระแสเชี่ยวเลย
ไหน
อ๋อท่อประปาครับ
น้ำปั๊มเข้า
<laughs> โอ้โหนี่
อะไรอ่ะ
กูดเบอรี่
ฮะ
ฟังมัน
ตรงนี้สวยพี่
ใช่พี่
เจอวิวสวยๆจุด
โอ้หลังนี้
ก็หายเหนื่อยเลยใช่ไหมพอเจอวิว
อืม
ชมวิวก็เหล่านักท่องเที่ยวของเราก็ หยิบมือถือขึ้นมา
ดูสัญญาณว่ามีไวไฟ
คนละแชะสองแชะโอเค
ไหม
เขามีกาแฟ
ป้ายนั้นเด่นเลยเนาะ
สภาพ เละเมอร์
เดินห่างๆไปวัดหน่อยนะไปวัดมีเคียว
ค่อยๆเดิน ค่อยๆไป อย่างระมัดระวัง เฮ้ย
ไม่
ลงแล้ว
ไม่ตามรอยพี่ปอก
ลง
เงือบไปอันหนึ่ง
ลง
ล้อไปดิ
ลงแล้ว
ใหม่แล้ว
ยิ้มหน่อยยิ้มสักนิด อันนี้ชื่อเพจอะไรครับ
เที่ยวเป็นหลักค่ะ
เที่ยวเป็นหลักนะครับโอ
ค่ะฝากเพจด้ว้ยนะคะ
เข้าเพจครับครับ
เที่ยวเป็นหลัก Facebook นะคะ
เที่ยวเป็นหลักครับผมอันนี้เพจอะไรครับ
อะ
กินแล้วก็นอน
ยังไม่คิดครับแต่มาแน่นอนครับอีกไม่ช้า
โอ้ น้ำน้ำ
ไหนคนถ่ายบอ
เกรปฟรุตเบอร์รี่
อ๋อเกรปฟรุตเบอร์รี่อ๋อลูก
นั่นไงก็เกรป
มัน มันเป็นเจงี้เหรอ
เก๋เก๋มาหยิบลูกนี้ดีกว่า โอ้ยไม่มีลูกต่อ
อ๋อมันเป็นพองๆก่อนแล้วค่อยจะมีลูกข้างในใช่ป่ะ
ก็ใช่สิ
มีลูกอยู่ข้างใน
อืมเราก็นึกว่ามันจะเป็นลูกมาเลย
เจ๊เจ๊
นะ
เนี่ยลูกนะข้างล่างนั่งมองนั่งข้างหน้าเธอนั่งมองข้างใต้ตอนไหนนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทางไงพี่เนี่ยมันอยู่ตรง เหลืองอ่ะ
ลูกนี้ได้
นี่เหรอ
อ่านั่นแหละ
ใช่ไหม
มันต้องมันต้องลูกประมาณนี้ก่อน
เนี่ยนะ
อ่า
ถ้าเปลือกสีเขียวอยู่ยังไม่ได้
อ๋อ มันมีห่อหุ้มอย่างนี้เราก็นึกว่าเป็นยังไง
มันยังเขียวอยู่พี่
อ๋อ ลูก มันจะมีลูกลูกแบบนี้ข้างใน อ๋อ
เอามาดูนี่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 
เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยเห็น
นี่นี่ นี่นี่นี่
อ๋อ ต้องแบบอย่างนี้นะฮะ ถึงจะข้างในเป็นสีเหลืองใช่ไหม เอ้ยเป็นผลไม้ที่แปลกเนาะ เออ ไม้ที่แปลกตกน้ำเลย อืม อ๋อ นี่นี่นี่เพิ่งเคยเห็น โอ้อ่ะกิน กินให้ดูเลยอ่ะ เป็นไงครับ เป็นไงครับ อร่อย อ่าเยี่ยม เดินมาสักพักก็ต้องมีแหวกมีมุดแล้วครับ
มีข้ามด้วย
เคส่งหายใช่ไหม เอ๊ะคือมันก็ให้ชื่อเลยอ่ะ
สรุปอันนี้คือทางไปน้ำตกนะครับ ทริปชิวๆของเรา
เปิดตัวด้วยน้ำวิซิลลื่นปลื้ด
<laughs> หน่วยซิลนะมานี่เราทีมงานเรา
อยู่ปากขวดแล้วเหรอ
ไม่ธรรมดา
มีกู้ภัย
ซิลซิลที่แปลว่าแมวน้ำ
โอ้ไปไกลลำบาก
มาจากมาจากเพชรบุรีแล้วก็มีจากกรุงเทพ เพชรบูรณ์สมุทรปราการ
หลายที่
พิษณุโลก
ปทุม
<laughs> มาจากหลายที่
หลังจากผ่านลำธารตะกี้ก็ ผ่านแปลง สวนแปลงนา ก็เดิน ไต่ ตาม สวนต่างๆของชาวบ้าน ไปเรื่อยๆ เดินมาก็ต้องมีการแหวกหญ้ากันแล้วครับ
โอ้อันนี้
บอกคำเดียวไม่ได้เหมือนไปเดินบิ๊กซีอ่ะ
เอ๊เก่งนมไว้เอ๊จะได้เล็ก
โหทางลงไม่ธรรมดาครับชันมากแถมลื่นด้วย เดี๋ยวผมต้องขอเก็บกล้องก่อนนะครับเสียว
สั่นมาก
ฝนตกเห็นไหมครับ สวยอยู่แต่ทางลงชันอยู่ ครับคือเส้นทางลงของแต่ละคน ก็ประมาณนี้กัน ค่อยๆไต่ครับเนื่องจาก เราไม่ได้เตรียมรองเท้า เดินป่ากันมา เป็นรองเท้าแตะธรรมดากันประมาณนั้น
ไปไป ไปไปหานะคะ ไปไปเลย
เล่นน้ำเสร็จแล้วก็กลับไปแล้วครับดูทางขึ้นก็ชันๆแบบนี้ ชันอยู่ครับชันอยู่ ลุยลุยลุย